สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมนะครับวันนี้บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนครับวันนี้อยู่ที่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับ มาทำการติดตั้งระบบโซล่าโฮมนะครับ off-grid แบตเตอรี่ลิเธียมแล้วก็มีโซล่าปั๊มนะครับ โซล่าเซลล์ชุดบ้านสวนนะครับทั้งหมด 7 แผงนะครับในส่วนของตัวบ้านนี้3 แผง 330 วัตต์แล้วก็ ในส่วนของปั๊มนี่ 4 แผง นะครับข้างหลังผมก็เป็นปั๊มนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดู บรรยากาศและรายละเอียดกันครับ นะครับผม อันนี้ก็เป็นปั๊มเบื้องต้นนะครับก่อนหน้านี้ลูกค้า ต้องการ1แรง1แรงคือ3แผงนะครับทีนี้ติดแล้วโอเคน้ำยังคือน้ำยังไม่เพียงพอนะครับก็เลยบอกว่าขอเพิ่มได้ไหมเพิ่มได้นะครับก็เป็น1แรงครึ่งใช้4แผงนะครับท่อน้ำออกตัวนี้2นิ้วนะครับ2นิ้วหย่อนไปที่7ท่อนนะครับ7ท่อนแล้วก็เติมแท้งน้ำปั๊มตัวเนี้ยฮะเติมแท้งน้ำในตัวบ้านนะฮะถังละ 2,000 ลิตร นะครับหลังจากเติมแท้งน้ำเต็มแล้วก็ลายท่อสลับท่อไปนู่นนะครับยาวไปตามนู่นนะฮะตามมือผมลงสระน้ำที่นู่นนะครับสระน้ำมีอยู่ประมาณ 3-4 สระนะครับ 3-4 สระหลังจากที่ใช้เติมแท้งเสร็จแล้วเนี่ยก็ลายไปเติมสระน้ำเป็นแบบปกตินะครับของการใช้ปั๊มโซล่าเซลล์เติมสระเติมแปลงนานะครับใช้ ในตัวบ้านนะครับใช้ในตัวบ้านตอนนี้ก็ทำงานปกติครับผมตอนนี้ทำงานปกตินะฮะอันนี้ต่อท่อให้เพื่อที่จะเผื่อทางเจ้าของบ้านจะใช้ฝั่งนี้ฝั่งนาฝั่งนี้ไปปลูกผักปลูกนาข้าวอะไรก็แล้วแต่นะครับทำวาล์วไว้ให้นะครับตัวนี้วาล์วเอาไปใช้งานในตัวบ้านแล้วก็เติมสระน้ำเดี๋ยวเดินไปดูกันนะฮะ อันนี้บ่อ6นิ้วนะครับแต่ฝังPVC 5 นิ้วไว้นะครับฝัง PVC 5 นิ้วไว้อีกทีคือการซุดนะฮะท่านผู้ชม นะครับ ไป อันนี้งานผมมาช่วยนะครับทาง สาขาเหนือของไทยโซล่าเซอร์วิสนะฮะคุณต้นไทยโซล่าเซอร์วิสนะครับก็เป็นทีมงานที่ร่วมงานกันมานะครับเรื่อยๆนะครับแต่อยู่ฝั่งสาขาเหนือนะฮะแต่ไม่ใช่บ้านหลังน้อยนะเป็นของไทยโซล่าเซอร์วิสแต่เป็นเพื่อนกันนะเป็นเพื่อนกัน นะครับ นี่นะครับวาล์ว ตัวนี้วาล์วขึ้นแท้งไปนะครับวาล์วขึ้นแท้งพอเต็มแท้งก็ปิดวาล์ว เติมแท้งให้มันวิ่งไปเนี่ยฮะ ไปสระน้ำได้อันนี้ สระน้ำนะครับ คือเวลาเต็มแท้งก็เปิดตัวนี้เลย ไม่ต้องปิดแท้งก็ได้เพราะว่าเปิดตัวนี้ปุ๊บน้ำจะวิ่งไปที่ต่ำก่อนแล้ววิ่งไปที่สระได้เลยแล้วแต่ใช้งานครับตัวนี้ เอาแบบใช้งาน ท่อตอนนี้ยังไม่ได้ปิดกาวทีนี้น้ำก็จะรั่วนะฮะอันนี้เป็นส่วนของเจ้าของบ้านที่จะจัดการต่อเองนะครับ ทางผมติดตั้งแล้วก็เดินท่อน้ำออกมาให้นะฮะก็ลายไปตาม พอปิดกาวทั้งหมดน้ำก็จะไม่รั่วแรงดันก็จะช่วยดันน้ำให้ได้มากขึ้นได้ไกลขึ้นนะครับผมโอเคนี่คือตัวบ้านนะอันนี้ปั๊มเสร็จแล้วเนาะปั๊ม4แผงนะครับท่อน้ำออก2นิ้วนะครับนี่ตัวบ้านนะฮะทางเจ้าบ้านทำได้ดีมากนะ บ้านสวนนะครับหลอดไฟนะครับ ติดให้อันนี้บ้านเดี๋ยวไปดูรายละเอียดของตัวชาร์จแล้วก็ทีมงานนะฮะ
พี่แอมอยู่ไหนพี่
นี่พี่กี้อันนี้พี่กี้ไทยโซล่าเซอร์วิสนะครับมากับพี่ต้นนะฮะมากับพี่ต้นนะครับอันนี้ช่างทั้งหมดอะ
แอม ครับผมสวัสดีครับ
ทำทุกอย่าง
สวัสดีครับผม
<laughs> อันนี้พี่ต้นครับผมไทยโซล่าเซอร์วิสเดี๋ยวใครมีช่อง YouTube เหมือนกันทำเกี่ยวกับงานโซล่าเซลล์เดี๋ยวไปติดตามตามรูปที่ผมขึ้นไว้ให้นะฮะงานโซล่าเซลล์ฝั่งเหนือครับผมภาคเหนือได้หมดเนาะ
ครับผมได้หมดทั่วประเทศอะวันนี้ยังอยู่ที่สุรินทร์
สะดวกสบายครับภาคเหนือ ทั่วประเทศ <laughs> เดี๋ยวให้พี่ต้นพาดูระบบชาร์จหน่อยสักหน่อยเนาะ
โอเคครับ
เดี๋ยวสักหน่อย
ก่อนชาร์จเนี่ยมันต้องเริ่ม
นะครับ นะฮะเดี๋ยวดูแผงกันนะแผงอยู่ข้างบน
ต้นตรงที่ ดูแผง ยังเห็นหรือเปล่าอย่างนี้
เห็น
โอเคครับออกมาข้างนอกเห็นบอก
มองไกลๆกัน เนี่ยแผงโอเค
มีบันไดอยู่เนี่ยปีนขึ้นไปดูเลยเผื่อแฟนคลับ
มา
โอ้ยยังบ้าจี้เอาอีกแล้ว
เดี๋ยว <laughs> ไม่ต้องขึ้นผมขึ้นหลายอันละนะแค่น่าเห็นว่าแผงด้านบนนะฮะ ฝั่งนั้นเป็นอะไรบ้างครับพี่ต้นฝั่ง
สามแผง
สามแผง
ตรงนี้เป็นของชุด off grid ในบ้านครับผมสี่แผงตรงนี้ก็เป็นชุดสูบน้ำช่วงกลางวัน
เอากริดเนาะ นะฮะ
สังเกตว่าเราจะแยกระบบให้ชัดเจนเลยนะครับผมไม่ให้มีปัญหาต่อกันก็คือแยกกันเป็นเอกเขนก
ครับ อือฮึ
แยกสัดส่วนไปเลยนะครับผมเนาะ
อือฮึ
ก็เดิมทีเครื่องไหนไหมเครื่องปั่นไฟคูโบต้าปั่นไฟ
ฮะ
ปลดไปเรียบร้อยแล้วครับผม
<laughs> ใช้ชั่วคราว
ใช้เป็น โซลาร์เซลล์ของเรา
นะฮะเครื่องปั่นไฟเอามาใช้มี FC ถามว่าจะติดตั้งระบบยังไงจะใช้เครื่องปั่นไอเครื่องเชื่อมจะสร้างบ้านเลยเนี่ยผมแบบไม่แนะนำตู้เชื่อมเนี่ยไปเช่าเครื่องปั่นไฟมาดีกว่านะ
เชื่อม
บ้านเสร็จแล้วค่อยว่ากันอีกที นะฮะนี่ไปดูชุด control กันเนาะ
โอเคครับผมครับก็สายไฟจากแผงลงมานะครับผม
นะเนี่ยฮะ แผงลงมาฮะ ลอยมา
ลอยลงมาครับ ลอยลงมา
นี่
โอเคมาน้องๆครับผม เริ่มต้นที่ตรงนี้นะครับผมจากแผงมาก็
อืม
โผล่มาที่เบรกเกอร์ตรงนี้ครับผมครับเบรกเกอร์แผงครับผมช่วงนี้นะฮะ
อ่า อ่า
ไฟเข้ามาก็แล้วก็มี surge กันฟ้าผ่าไว้ให้เรียบร้อยหมดเลยครับผมครับ
นะฮะ
กันฟ้ากันอะไรพวกนี้ก็ว่าไปครับเบรกเกอร์เข้ามา จากเบรกเกอร์เข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยเข้าหาส่วนที่ control ชาร์จ
อืม
ตอนนี้นะฮะแดดตอนนี้กี่โมงน้องๆ
ตัวนี้นะฮะ10:11
10 โมงมา14 แอมป์ก็
แดดมันอ่อนพี่
อ๋อแดดออนใช่ไหม
แดดขึ้นขึ้นลงลง
โอเคครับผมว่า ก็ control charger มันก็เดี๋ยวมองไม่เห็น นี่โอเคครับผมตอนนี้ก็แรงดันแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้แรงดันที่มาจากแผงอยู่ตรงนี้นะครับผม
นะฮะ
MPPT วัตต์ของแผงเท่าไหร่แล้วก็ แอมป์กระแสชาร์จเท่าไหร่ก็บอกตรงนี้หมดครับผม
ครับบอกหมด MPPT เนาะตัวนี้
ครับ MPPT ตัวนี้ครับผม
อันนี้รับแรงดันได้เท่าไหร่นะ
ตอนนี้ ตัวนี้ได้สูงสุด 150 โวลต์ครับผมครับแต
150 โวลต์ ก็ 3แผงกำลังดี่
ไม่เกิน30 แอมป์นะ
ฮะ
บางที150 โวลต์ก็จริงแต่บางท่านเอาไปเบิ้ล
เบิ้ล
2 string แบบนี้ไม่ได้นะครับผมครับต้องเป็นแค่ได้แค่
อ่า
string เดียวครับผมเนาะ
สามแผงพอ
3 แผงพอแล้วครับผมแผง400ก็ได้ไม่มีปัญหา
สามแผงพอนะ ฮะ
ครับผมจากชาร์จเสร็จปุ๊บก็เราก็วิ่งเข้ามาหาต่อมาหาที่แบตเตอรี่ตรงนี้เป็นลิเธียมของเรานะครับผมครับ
หนึ่งฮะ นะฮะ
ลิเธียมก็เป็นลิเธียมใน NMC นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ย โอเคกว่า แบบแต่น้องนกดิโฟใช่ไหม ก็เฟส
นะ คือ
ตัวนี้ถอดมาจากรถยนต์
อ่าฮะ
ครับผมซึ่งแบตเตอรี่ตัวนี้ก็ของพี่อำนาจครับผมครับอำนาจเซ็นเตอร์ติดต่อพี่เขาได้เลยนะฮะ
อ่าฮะ กี่แอมป์นะนี่
ตัวนี้ลูกละ100 แอมป์ 2 ลูก
100 แอมป์ 2ลูกแต่ว่าการขนานกันได้ปกติก็คือออกแบบ
ครับนานก็ได้
Active Balance นะ
ใช่ครับผมครับข้างในก็มี
เอามา
Active Balance มีอะไรพวกนี้ให้ครับผมครับแล้วก็ขึ้นมาแล้วก็ผ่านเบรกเกอร์เพื่อจะเข้าเจ้าอินเวอร์เตอร์แปลงไฟไปหาฝั่ง
เกอร์นะฮะ
AC อีกทีนึงครับผม
แยกไปนะฮะ
อินเวอร์เตอร์ของเราเป็นเทลไซนะครับผมฮะ เทลไซก็อันนี้มาจากโซล่าช็อปครับผมฮะ24 โวลต์ 1,500 วัตต์นะครับผม
นะฮะ
ก็มันจะมีขึ้นหน้าจอว่าแรงดันแบตเตอรี่เท่าไหร่เท่าไหร่ยังไงครับผมก็สเปคอยู่ฝั่งนู้นลง
สเปคเนี่ยเดี๋ยวดูสเปคโอเค
เห็นบอก
1,500 วัตต์นะฮะท่านผู้ชม 1,500 วัตต์นะครับหม้อแปลงนะครับตัวนี้เป็นหม้อแปลง นะครับหม้อแปลงใช้ งานพวกหม้อหุงข้าวอะไรเงี้ยเนาะคือบ้านสวนนะฮะแนะนำให้เป็นหม้อแปลงฝั่งนี้ก็เป็น
สบายครับผมชุดนี้ ส่วนของ AC
circuit AC แยกต่างหากนะครับเราให้ทางช่างไฟเขารับผิดชอบต่างหากไป นะฮะ
ครับผม
โอเคอันนี้ใช้อะไรบ้างฮะพี่ต้น
ทีวีพัดลมตู้เย็นหม้อหุงข้าวครับหลอดไฟได้เลยโน้ตบุ๊กมือถือได้สบายครับผมเครื่องซักผ้าก็ชิวๆเลยครับผมครับ
เครื่องซักผ้าอีก นะ ฮะ นะฮะ
ก็คืออุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยรวมกันไม่เกิน 1,500 วัตต์ครับผม
ครับแต่ว่าจริงๆเราก็ไม่ควรใช้ให้มันเต็มปิ่มนะ
เป็นพิมพ์ใช่ครับผมก็
ครับ
จริงๆก็คือก่อนที่จะติดตั้งเนี่ยก็มาถามจากทีมงานถามน้องๆถามผมก็ได้ครับผมว่าแบบจะต้องการใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าเท่านั้นเท่านี้เราจะออกแบบระบบยังไงแผงเท่าไหร่แบตเตอรี่เท่าไหร่ control charger อินเวอร์เตอร์เท่าไหร่ก็
อ่าฮะ อ่าฮะ อือฮึ อือฮึ
จะออกแบบระบบมาให้แบบนี้ผมจัดเซตเข้ามาพร้อมติดตั้งให้คำปรึกษาก็ว่ากันไป
อันนี้คือ อันนี้คือในตัวบ้านนะแบตเตอรี่ลิเธียม200แอมป์นะครับ200แอมป์24โวลต์หม้อแปลงอินเวอร์เตอร์หม้อแปลง 1,500 วัตต์24โวลต์ MPPT Charger สำคัญตัวชาร์จนะท่านผู้ชมอย่ามองข้ามเลยนะฮะทุกวันเนี้ยนะถ้าที่มีปัญหามากบางทีได้ไฟน้อยก็เพราะตัวชาร์จแล้วตัวชาร์จตัวเนี้ยมันปรับแอมป์ชาร์จได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าเรามีแบตน้อยกว่านี้เราก็สามารถปรับแอมป์ชาร์จไม่เกิน 10% ได้
ไฟน้อย ได้ใช่ครับผมครับ ได้ ตาม DOD ของประเภทแบตเตอรี่ที่นี่ใช่
อย่างเช่นแบต diff แบต รถยนต์อะไรเงี้ยฮะใช่ครับ
ผม
ไม่ให้แบตบวมที่บอกว่าทำไมออกแบบระบบแผงแค่นี้ทำไมแบตใหญ่จังนี่ครับคือเหตุผลเมื่อกี้มีโทรมา
บวม ครับ
แบตบวม
อ๋อกระแสชาร์จ
โทรมาใช่ครับผมแผง300กว่าวัตต์แบต75แอมป์
ต้องดู อ๋อ 75 แอมป์ 300วัตต์
<laughs> นะฮะเป็นบวมนะครับที่บอกว่าให้คำนวณแบต
อ๋อ ครับ
ให้ ถ้าใช้เองไม่มีปัญหาแต่เราคำนวณให้ลูกค้ามันต้อง
แบบน้ำ ตรงเป๊ะไว้ก่อน
เป๊ะแล้วเกินไว้หน่อยเกินไว้เผื่อที่ระบบมัน overload นะฮะ
ต้องลงพาลูกค้าไปดูน้ำไหล
เดี๋ยวไปดูเราปั๊มก่อน
ไปดู
control ปั๊ม อันนี้ชุดบ้านเสร็จไปแล้วเดี๋ยวไปดูระบบเดินสายไฟข้างบนนะฮะ นี่ครับเป็นสวิตช์แบบนี้นะ สวิตช์เปิดอย่างนี้
เปิดไฟบ้านได้น้องลงเปิดให้เปิดดูนะเห็นไหมไฟออกแล้ว
เปิดไฟดู นะฮะนี่เห็นไหม นะฮะ
เอาไปเปิดกินได้เลยไม่เสียไฟฟรี
เปิดได้ ไฟฟรีนะฮะอันนี้ control ปั๊มนะในส่วนปั๊ม
ผม ชุดนี้เป็นของ control ปั๊มครับผม control ปั๊มก็จริงๆก็ไม่มีอะไรมากครับผมตอนนี้แดดดีมากเนี่ย
เหมือนกันหมดอ่ะนะ
เหมือนกันหมดครับผมก็มีเบเกอร์อะไรก็ทั่วๆไปแหละผม
ฮะ position กันฟ้าลงกราว
มาดูสเปคของปั๊มก่อนก็คือตัวนี้เนี่ยเป็น
Enduro นะ
Enduro อยู่ที่ 1,100 วัตต์ก็คือ 1.5 แรงครับผมเขาก็มีไดอะแกรมในการต่อมาให้เรียบร้อยหมดเลยครับเราก็มาดูพารามิเตอร์ตอนนี้ก็ power ก็ติดแล้วครับผมแดดดีครับตอนนี้มาที่ 8 แอมป์วัตต์อยู่ที่สเปคมันอยู่ที่ 1,100 นะฮะแต่มาอยู่ที่ 1,080 ก็ใกล้เต็มที่ของเขาครับผมฮะอันนี้ก็เป็นแรงดันเข้าไปนี่เป็นรอบการทำงาน
ใกล้แล้ว
ผม
นะฮะก็มีแค่นี้ตัวนี้ก็เปิดไว้ทั้งวันเปิดไว้ปกติเพราะว่า บางทีออกแบบระบบเพราะว่ามันเต็มถังเสร็จมันก็ล้นไปของมันเองล้นหรือว่าเราเดนไปก็ได้นะฮะ
ล้นออกไปได้ใช่ครับผม ได้ครับผม
อันนี้หลอดไฟเป็นปลั๊กแบบนี้นะฮะปลั๊กแบบ ในส่วนของช่างไฟรับผิดชอบไปนะครับรับผิดชอบไปก็เดินท่อเดินอะไรนะครับเป็นบ้านสวนสวยๆมากเลยเดี๋ยวดู
สวยงามครับผม
อันนี้ก็
อยากได้เลยเนี่ย
<laughs> ใช่ดูการใช้น้ำนะน้ำจากแท้งนะฮะ แล้วก็มีเครื่องซักผ้าก็เอามาต่อได้ก็เป็นสร้างประปาในบ้านเองนะฮะสร้างประปาในบ้านเอง นะครับ
ก็สามารถต่อเติมทำอะไรได้อีกเยอะ
ครบนี่ ต่อเติมทำอะไรได้อีกเยอะแต่การใช้งานอ่ะ off grid ก็ไม่ได้ว่าใช้เพลินนะเราบริหารจัดการตามที่แจ้งไปว่าใช้อะไรได้บ้างใช้อะไรได้บ้าง
ช่วงไหนแดดอ่อนอาจจะลดลงมาหน่อยนึงครับผม
ลดลง นะ ครับซักผ้าก็ให้เน้นกลางวันอยู่แล้ววันละ1ครั้งพอนะฮะวันละ1ครั้ง
วัน
ฮะ
โอ้ยซักทุกวันหนึ่งครั้ง
วันละใช่ <laughs> ไม่หมายถึงว่า
โอ้โห
ถ้าซักแบบเน้นช่วงกลางวันนะฮะอันนี้ก็หลอดไฟ
หม้อหุงข้าวใช้ได้ผมแต่เน้นประมาณตอนเย็นๆหรือว่าตอนไอ้หน่อยนึง
ได้ฮะ ก็หลีกเลี่ยงนะ
หรือเรื่องตอนเช้าเพราะว่าตอนกลางคืนใช้ไฟมาทั้งคืนนะ
นะฮะ
เนาะโอเค
พวกหลอดไฟหลอดอะไรไม่ค่อยมีปัญหาแล้วนะฮะ
ครับสบายสบายเราไฟวัดไม่เยอะ
นี่ฮะ หน้าบ้าน โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวพี่ต้นเราพาไปดูน้ำที่นู่นหน่อย
น้ำ โอเคครับ
ให้ดูที่ ปริมาณน้ำแล้วกันอันนี้เดินท่อยังไม่ปิดกาวไงเห็นไหม
ตัวเต็มไปหมดนะครับผม
มันหยดไปเรื่อยๆพอถึงปลายทางเนี่ยเห็นไหมมันเอียง
เอียงหน่อย
เดี๋ยวให้ทางเจ้าของบ้านเขาจัดการเอาตรงนี้ไกลอยู่นะเป็นก็
กี่ร้อยเมตรเนี่ยน่าจะ 200
เกือบ 200พี่ เกือบ200 เมตรเลย
ดูตอนเช้านะครับ
เนี่ย
น้ำรั่วกระจุย
น้ำรั่วฮะ
ดูรอบข้างดูอีกแป๊บนึงครับ
เนี่ย อันนี้ทุ่งนาของเจ้าของบ้านก็คือแค่นี้ก็ใช้ปั๊มโซล่าเซลล์ตัวเนี้ยทำงานทำนาได้สบายเลยเนาะ
สบาย
เพราะว่ามีนาไม่เยอะแล้วก็ถัดไปก็จะเป็นสระน้ำหมดเป็นเกษตรผสมนะครับเลี้ยงไก่ฝั่งนู้นอีกนะฮะนี่คือ ก็ไม่ได้ปลูกแต่อย่างเดียวนะฮะก็เป็นเกษตรผสมผสานนะทำมานานแล้วแหละดูจากต้นไผ่ต้นอะไรก็ได้กินมาเยอะมากนะฮะได้กินมาเยอะมาก
นู่นฝั่งนู้นตัวอะไรของนง
นะอันนั้นกระใบ <laughs> กระใบกระบือควายนี่แหละ นะใกล้ต้นตาลต้นตาล ผลดีมากเลย ไม่มีแดดเลยปิดเลย
ครับ
ก็ยังพอได้น้ำนะฮะไม่มีแดด
อ่อน
นี่นะฮะสระอยู่ตรงนี้สระเรียง1 2 3 4สระนะครับตัวนี้ท่อน้ำ อันนี้ไม่มีแดดแล้ว <laughs> ไม่มีแดดแล้วนะฮะ
มีแต่ก็ได้
ได้น้ำอยู่ได้น้ำคือมันปั๊มแรงดันสูงอะนะ
น้ำ
นี่นะฮะโอ้โหแม่ นะฮะท่อ 2 นิ้วนะครับ
แบบ
คือตอนแดดปกติมันก็เต็มท่อฮะเนี่ยเติมสระไปนะ ปลาก็ได้น้ำละ นี่นะครับ
ใส่น้ำจากบาดาลครับผม สูบน้ำฟรีๆจากแดด
นะฮะถ้าเป็นพวกปั๊มโซล่าเซลล์ขนาดเนี้ยก็คือถ้าจะเอาปั๊มไฟบ้านคือกินไฟเยอะมากไง
มีไฟใช้แผงมาก
คือปั๊มโซล่าเซลล์คือตอบโจทย์ในช่วงของการประหยัดไฟได้ถูกต้องที่สุด อันนี้ตอนมีแดดนะฮะ แดดปกตินะฮะท่านผู้ชม นี่นะฮะเต็มท่อมา ฝั่งนั้นตกแล้วนี่ แดดเปิดฝั่งนี้แหละนะฮะ โอ้ นะฮะอันนี้ยังไม่ได้ปิดกาวเนาะถ้าปิดกาวมันก็จะแรงกว่านี้อีก มันรั่วตลอดทางนะครับ ชุดนี้หลอดไฟนะฮะท่านผู้ชมหลอดไฟ7จุดนะครับหลอดไฟ หน้าบ้านนะฮะทั้งหมด7จุดนะครับติดให้ตามลูกค้าแจ้งมานะครับ ว่าต้องการตรงไหนบ้าง กินข้าวสบายเลยทีมช่างนะฮะ
มา
<laughs> นะฮะ
ครับผม
นะฮะข้างนอกข้างในนะครับ ก็แจ้งได้นะครับว่าจะใช้หลอดไฟตรงไหน นะฮะ นี่ห้องน้ำเห็นไหมฮะ นะครับก็สะดวกสบายขึ้นเยอะนะครับ การอยู่บ้านสวนบ้านไร่อันนี้
เปิดพัดลมได้สบายแล้วผม
พัดลมสบายแล้วฮะพัดลม <laughs> ได้สบายนะฮะอันนี้ระบบน้ำนะฮะ ระบบน้ำในซิงก็ทำครัวสวยมากนะครับบ้านหลังนี้นะครับ บ้านหลังนี้นะครับ ดูชานบ้านนะฮะ บริเวณ นั่งชมวิวนะครับ กินข้าวจิบกาแฟตอนเช้า นะครับ
ครับผม
ทีนี้ชุดนี้เท่าไหร่พี่ไอตัวเนี้ย
ชุดนี้เป็นลิเธียมแบบนี้เลยใช่ไหมครับผมแบบนี้เลยใช่ไหมครับผม
ใช่แบบลิเธียมแบบนี้เลยเนาะ
ก็ชุดนี้อยู่ที่พร้อมติดตั้งนะครับอยู่ที่ 95,000 บาทครับผม
อือฮึ
ครับก็รับประกันระบบให้1 ปีครับผม
อันนี้เฉพาะตัวบ้านเนาะอันนี้เฉพาะชุดตัวบ้าน
เฉพาะตัวบ้านครับผมฮะ
นะฮะลิเธียม200แอมป์นะครับถ้าเป็นแบตน้ำแบบดิฟนะ
ก็จะถูกลงไปอีกประมาณ 10,000 ครับผมครับหรือว่า
ถูกลงเป็น ครับ
ดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยราคามันคุยกันได้
ไม่เหมือนกัน มันไม่เหมือนไม่ใช่ว่าจะเอา 95,000นี่ไปอีกเจ้าหนึ่งแต่ใช้งานมากกว่านี้ก็ 95,000นี่ต้องคุยกัน
ต้องคุยกันก่อนออกแบบระบบอีกทีนึงครับผม
ต้องอีกทีถ้าระบบมันไม่เหมือนกันการใช้งาน
ใช่ครับดูตามความเหมาะสมของหน้างานอีกทีนึงบางที่อาจจะต้องมีค่าทำโครงแผงทำอะไรเพิ่มเติมแบบนึงก็คือเป็นราคาที่เราให้
นะฮะ ฮะ
guideline ให้บางทีอาจจะถูกลงกว่านี้หรือว่าแพงกว่านี้ก็ได้อยู่ว่าบางทีอาจจะมี
ใช่ครับ
ค่าเดินทางค่าอะไรนิดหน่อยอะไรประมาณนี้ครับผมเนาะครับ
อืมอืม แล้วก็ตัวปั๊มอ่ะตัวนี้สี่แผง
ก็
แรงครึ่ง
สีแผงตัวนี้รู้สึกจะเป็น65,000นะครับผมครับ
อ่าอ่าฮะ
65,000ก็คือสี่คือ ตัวนี้ก็คือไม่รวมเจาะบ่อบาดาลนะครับผมครับ
ไม่เกี่ยวกับบ่อบาดาลอยู่แล้ว
ไม่เกี่ยวนะครับผมก็คือหมายถึงว่าเราติดคือในราคาเนี้ยสิ่งที่เราให้ก็คือติดตั้งระบบให้แผงโซล่าเซลล์แล้วก็โครงแผงทำชุดวางระบบแล้วก็รวมท่อน้ำดูดก็คือ
เออ อืม ดูดน้ำขึ้นมาให้
ดูดน้ำขึ้นมาให้ถึงแค่ปากท่อครับผมครับ
หน้างาน แล้วก็ต่อไปเอง
แล้วก็ขออีกนิดนึงครับผมครับคือหลายท่านเนี่ยอาจจะมีปั๊มน้ำเนี่ยเราก็ต้องควรจะบอกก่อนว่ามีปั๊มสูงเท่าไหร่อะไรยังไง
อ่า อ่า
เราจะได้คำนวณระบบแทงใช่ครับผมครับโทษทีแทงน้ำเนาะครับผมเราจะได้คำนวณว่าโอเคควรใช้ปั๊มที่มันสามารถดันขึ้นแทงได้เพิ่มอีกอะไรประมาณนี้ครับผมครับ
แทงแทง อ่าแทงแทง อ่าฮะ ต้องแจ้งรายละเอียดอีกทีว่าเติมลงสระหรือเปล่าขึ้นแท้งหรือเปล่า
ครับ ส่งไกลหรือไม่อะไรยังไงบ่อลึกเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ครับผมครับ
สูงไกลหรือไม่อะไรเงี้ยฮะอยู่ นะครับต้องเป็นรายละเอียดอีกที
ครับผม
อันนี้ guideline ให้โอเคนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็พามาดูระบบมาวันนี้ผมอันนี้ลูกค้ารอเนาะตั้ง2 เดือนโอ้ดีมากลูกค้ายังรอเพราะว่าทางพี่ต้นโซล่าร์เซอร์วิสก็มีงานทางสาขาเหนือแล้วก็ติดช่วงโควิดด้วยนะฮะตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็มา
รออยู่ โควิด ผม
standby รอมาช่วยนะครับในเขตสุรินทร์ผมเนี่ยรับติดตั้งเฉพาะในจังหวัดสุรินทร์นะครับแต่ว่าทาง ไทยโซล่าร์เซอร์วิสพี่ต้นเนี่ยทั่วประเทศอะไร
ครับ
แต่ภาคเหนือนะฮะอยู่ภาคเหนือโซนภาคเหนือติดต่อได้เลยเบอร์อะไรพี่
ครับ 0832829297ครับผม
ผมขึ้นให้ตามเลขส่วนในสุรินทร์นะครับถ้าสนใจเรื่องบ้านโซล่าโฮมนะครับแล้วก็โซล่าปั๊ม on grid ผมไม่ได้ทำนะถ้าเป็นเซตบ้านแบบนี้โอเคติดต่อมาได้ที่เพจ Facebook บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนก็หรือว่าขึ้นตามเบอร์ผมเลยที่ขึ้นในรูปนี้นะครับอันนี้ของบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับก็มีอะไรก็สอบถามได้นะครับผมก็อย่าลืมไปติดตามดูของ ไทยโซล่าร์เซอร์วิสโดยตรงทาง YouTube ได้นะครับก็มีลงอยู่ตามที่ผมขึ้นให้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองช่องแล้วก็เป็น กำลังใจในการทำคลิปต่อไปของบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนแล้วก็ไทยโซล่าร์เซอร์วิสนะครับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณทุกการติดตามครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ